ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้พามาชมนะครับ มาอัปเดตระบบเนาะ อ่า วันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ อ่า พามาอัพ ระบบนะครับ ของ พี่ชายเนาะ ยังสวยเลยครับ สระเขาเนาะ นี่เป็นป่าลองกองเนาะ ข้างบนจะเป็นทุเรียนนะครับ เป็นกระต๊อบ บรรยากาศเนาะ อ่า นะครับ นี่เป็น โครงโซล่า อ่า ตัวนี้เขามีแผงอยู่แล้วครับ พี่ชายเนาะ เขามีแผงอยู่แล้ว แล้วก็ อ่า ตัวเก่าเขาคือ ขึ้นไม่ถึงบนนะครับ ขึ้นได้แค่ แค่นี้เนาะ เฮดแบ็ก น่าจะไม่ถึงนะครับ ปั๊ม ขึ้นได้ครึ่ง ครึ่งเขา ขึ้น เดิมเขาใช้นะครับ สิบสี่ แผ่นนะครับ ตัวนี้ เป็นแผ่น แผ่นเก่าแล้วเนาะ แผ่น อ่า เนี้ยครับ สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ เดิมใช้เขาใช้เป็น สิบ สิบสี่ แผ่น แต่ผมมาอัพ มาอัพระบบให้ใช้จริงคือใช้แค่ สิบ แผ่นครับ ตัด ตัดออกไป สี่ แผ่นเนาะ นี่ไม่ได้พ่วงนะครับ เริ่มจำจากเนี้ย สอง สี่ หก แปด สิบ แผ่น อ่า ด้วยปั๊ม อ่า สี่แรงเนาะ เป็นสี่แรงนะครับ ตัวนี้ได้น้ำเยอะอยู่ เพราะว่าของพี่เขาไม่ค่อยชันเท่าไหร่เนาะ มาอัปเดตระบบให้ใส่กล่องเบอร์สองนะครับ กล่องเบอร์น้อยเนาะ ปกติผมจะใส่เป็นกล่องเบอร์สามนะครับ ทำระบบง่ายๆเนาะ จากเดิมนะครับ ประมาณนี้เนาะ เขาใช้เป็น ต่อสายเวลาจ่ายนั้นก็เสียบสาย แล้วก็ใช้เป็นเบรกเกอร์เก่าเนาะ เนี่ย เกอร์ตัวนี้ ดี ซี ตัวนี้ครับ เบเกอร์เก่า ดี ซี สี่ร้อยโวลต์นะครับ แต่เขาพ่วงเข้าไป สิบสี่ แผ่น มันตก ห้าร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ โวลต์เยอะเกินครับ เยอะไป คือผมพ่วงนี่แค่ สิบ สิบ แผ่นเนาะ ใช้แค่ สิบ แผ่นนะครับ สำหรับปั๊ม อ่า สี่แรงเนาะ สายปั๊มจากเดิมที่เขาใช้มันสายมันเบอร์เล็กไปนะครับ สามคูณสองจุดห้าเนาะ ผมใช้เป็นเบอร์นี้ อ่า เป็นสามคูณสี่ครับ สามแรงสี่แรงเนาะ สาย อ่า เป็นกล่องประมาณนี้ครับ เนี่ยเนาะ ตัวนี้ได้น้ำมากถึง สิบ สิบสี่ คิวครับ H-Max หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ ตัวนี้ ผมง้างไว้แล้วแหละ น้ำ น้ำออกอยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปชมเนาะ อ่า อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ผมทำเป็นทุ่นลอยครับ จากเดิมของที่เขาใช้แบบแกลลอนแล้วก็ อ่า มัดแกลลอนลงไปเลยเนาะ มัน มันไม่ตั้งฉากนะครับ มันไป มันเป็นแนว แนวนอนเนาะ มันไม่ตั้งแบบ เก้าสิบ องศาเงี้ย ผมเลยทำเป็นทุ่นลอยนะครับ ประมาณนี้ สาย สาย สายไฟนะครับ เนี่ยครับ สอดท่อ พี อี สาย พี อี สายดำนะครับ ล่อนลงไปเนาะ มัดติด อ่า ใส่ทุ่นลอย เรียบร้อย ประมาณเนี้ยครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูป้ายน้ำเนี่ยเนาะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ลองอัดขึ้นเนาะ อันนี้ติดตู้เรียบร้อยครับ จากเดิมของตู้เขาเนาะ ประมาณนี้ ผมง้างให้ดู ง้างได้อยู่เนาะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ โอเค แต่ก็โอเคอยู่นะ ตัวนี้ เรียบเรียบร้อยครับ เดิน ระบบเดินหลักดิน เป็นสายเบอร์หกนะครับ ดินเนาะ ดินอยู่นี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ ดูน้ำเนาะ อ่า ท่อเมนพี่เขาใช้เป็น สองนิ้วนะครับ หน้าสองยาวทอดจนถึง บนบ่อเลย อันนี้ผมตัดเช็คไอ้น้ำนะครับ ระบบน้ำเนาะ อ่า ดูมวลน้ำนะครับ นี้จะ ค่อนข้างเยอะหน่อย อ๋อ นี่เปิด อ๋อ นี่เปิดนะ เปิดไม่สุดเนาะ นะครับ มวลน้ำเนาะ ตัวนี้ได้น้ำเยอะครับ น้ำถึง สิบสี่ คิวเนาะ ชั่วโมง อ๋อ นี่ท่อขึ้นไป ประมาณนี้ครับ เป็นท่อสองนิ้ว ยาวทอดขึ้นไปถึงข้างบนเลยครับ อ่าผมลืมบอกไปอ่าแผงนะครับ แผงของพี่เขาเป็นแผงโพลีนะครับ แผงไม่ใช่โมโนเนาะ โพลีนี่ก็เนี่ยอากาศอย่างเงี้ยครับ อากาศแดด จะจัดหน่อยเขาจะแรงมาก เขาจะตรงเนี้ยเขาจะไม่ drop เลย ข้อดีนะครับ อ่าเขามีอยู่แล้วนี่ก็อ่าเป็นแผงยี่ห้อนี้ครับที่ที่ใช้นะ นะครับ อ่าน่าจะเกือบเป็นสิบปีแล้วครับ สามร้อยสามสิบวัตต์เนาะ นี่ เห็นไหมครับ กระแสแอมก็อยู่ประมาณนี้แปดเก้าเนาะ แต่ ถือว่าโอเคอยู่ ใช้สิบแผ่นนะครับ แต่โอเคแล้วครับ สิบแผ่น เดี๋ยวมาดูโวลต์นะครับ โวลต์อยู่ประมาณนี้ สามร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าครับ อ่า อีก กำลังดีครับผม อ่า นี่คือรอบนะครับ รอบวิ่ง สามพันเจ็ด เนี่ยครับ ถือว่าโอเคเลย จะทำแบบได้ดีเนาะ แอม แอมอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดกว่าๆนะ อันนี้เป็นวัตต์เนาะ วัตต์ได้อยู่แล้ว ปั๊มเขาเนาะ โอเค อ่า เขามีแผงอยู่แล้วเนาะ แต่ว่า แต่ เราดูตรงนี้นะครับ แอมเขาจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้จะให้แอมเยอะกว่านี้มันก็ไม่ได้ละ เพราะว่าถ้าใส่ไปอีกแผงก็คือว่าโวลต์มันเกินครับ พอโวลต์เกิน มัน กล่องมันมักจะร้อนนะครับ ส่วนมากเนาะ หรือแอม แอมเยอะเกินก็ไม่ดี ถ้าเป็นสิบกว่าแอมแล้วเนี่ย อย่าง อย่างเกณฑ์เข้ามาแบบ สิบสี่ สิบห้า แอมนะครับ ปั๊มเนาะ เราก็ไม่ ไม่ควรเกินเนาะ จะแปดเก้าแอมอะไรเงี้ย ก็กำลังดีนะครับ อันนี้คืออนุกรมสิบแผ่นนะครับ อนุกรมสิบแผ่นเนาะ จากเดิมสิบสี่แผ่น ปลดออกสี่แผ่นครับ ยังมีแรกๆเนี่ยครับนี่พี่เขา ปลดมาไว้นี่สองแผ่นละ แรกๆแกบอกว่าใช้สิบหกแผ่นว่าเงี้ย <laughs> สิบหกแผ่นพอผมมา ผมวัดแค่สิบสี่แผ่นนะครับโวลต์เกือบแตะหกร้อยเลยครับ โวลต์เยอะมาก โวลต์ลอยมา ลอยลอยลอยอะครับ ยังไม่ผ่านโหลดนะครับอยู่ประมาณนั้นแต่ผมยังว่าเยอะ แค่นี้ก็น้ำก็ได้เต็มๆแล้วครับคือปั๊มเขาทำงานได้แค่นั้นเอง เราจะใส่เป็นยี่สิบแผ่นมันก็ไม่ไม่แรงอะครับมันจะทำให้ drop ไปอีก พาไปดูน้ำอีกทีนะ ใหญ่นะแต่เขายังเขา จะให้ผมไอ เปลี่ยนโครงให้เนาะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาก็เลยบอกให้ ใช้โครงเก่าไปก่อนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลังเอา เอาเฉพาะไอ้ให้มันทันใช้น้ำก่อนครับ พอดีช่วงนี้ต้องเนี่ยเริ่มแห้งแล้วครับทุเรียนนี่เริ่มละ ต้องเตรียมเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ นะครับน้ำเนาะมวลน้ำ สุดยอดครับ ในน้ำเยอะมาก <laughs> ปั๊มตัวนี้เนาะ เหมาะครับกับอ่าพื้นที่ที่ H-Max อ่า ขอ H-Max รวม สักไม่เกินร้อยอะครับ H-Max รวมไม่เกินร้อย หรือว่าสักร้อยสิบหรืออะไรเงี้ยครับก็พอได้อยู่นะ ปั๊มตัวนี้ครับ อ่า มันจะได้น้ำเยอะถ้าเกิดว่าเรา เราไปเอาซื้อที่ว่า H-Max มันสูงเลยเงี้ยบางครั้งเราไม่ได้ดูหน้างานเนาะหน้างานอยู่ ต่ำนิดเดียวเงี้ย มันจากที่จะได้น้ำเยอะครับก็ กลายเป็นแบบ ได้น้ำอยู่หน่อยนึงทำเวลาไม่ค่อยได้ครับ นี่คือแรกๆที่เขา ไปซื้อเองน่าจะซื้อเองนะครับ น้ำก็ น่าจะได้ น้อยกว่านี้ แต่ มันก็ไม่ถึง แต่บางคนเขาพี่เขาก็ อย่างว่าเนาะบางคนเขาก็อิงที่ว่า เรื่องใบพัดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็ดูหลายๆอย่างเนาะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ปิดก่อนปีใหม่นะครับ ปีนี้น่าจะหยุดก่อนเนาะ เดี๋ยวเข้าสวนบ้างนะครับ เข้าสวนตัวเองบ้าง โอเค นี่น่าจะไม่มีอะไร ทำระบบง่ายๆครับ ทำยากเดี๋ยวก็เขาใช้งานกันไม่เป็นอีก เอาระบบง่ายๆเลย แต่ว่าเอาที่มันปลอดภัย มีลงหลักราวอะไรให้เรียบร้อย หลักลงเรียบร้อยเนาะ โอเค นี่เดี๋ยวก็จะมาลดผัก ปลูกผักปลูกอะไรไว้นี่ ได้น้ำเยอะครับปั๊มตัวนี้เนาะ สิบสี่คิว สิบห้าคิวเนี่ย ได้น้ำเยอะ เยอะกว่าตัวที่ว่าผมเอาไปติดตั้งครับ ตอนนั้นมันจะได้อยู่ประมาณ แปดคิว เก้าคิว น้ำที่ว่า อ่า แต่ แต่ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าเขา เขาจะเก่งในเรื่องขึ้นเขาเนาะ ขึ้นเขาอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ก็จะ drop drop กว่าหน่อย แต่ก็ แต่ก็ถึงนะครับ ไม่แพ้กันเนาะ นี่แผงนี่ น่าจะต้องปลด ปลดลงไว้ให้เขาเอาไปใช้อีกส่วนนึงได้เลยเนี่ย นี่นะครับ สี่แผ่นเนาะ วัตต์เท่ากันเลย สามร้อยสามสิบนะครับ วัตต์เนาะ สามร้อยสามสิบ ประมาณนี้ครับ สามสิบเจ็ดโวลต์เนาะ โอเค ถือว่าดีครับ ถือว่าโอเคอยู่ พี่เขาไอ <laughs> ถาม ถามมานานนะครับ ผมก็ไม่ค่อยว่างเนาะ <laughs> งาน งานเยอะเลยช่วงนี้ อ่า อันนี้เสียงของเครื่องไอ อะไรนะ เครื่อง เครื่องสูบน้ำเนาะ เครื่องบิ๊ก นู่นติดอยู่นู่นครับ น้ำดีครับเนี่ย ดูปลา สวยงามเลย โอ้โห ปลาเยอะมากครับ เออ สุดยอด ใสสวยเลยครับ ช่วงแบบนี้นะ โอ้ ปลา นู่นครับ เครื่องนู้นติดอยู่ เครื่องของป้านะครับ เขาน่าจะลด ลดผักเนาะ อันนี้ครับ เงียบกิ๊บ น้ำออกตั้งเยอะนะ <laughs> เงียบกิ๊บเนาะ <laughs> โอเค เมื่อกี้ผมใช้ไอ้กระบะปูนเนาะ พอดีให้พ่อมาช่วย ใหญ่ใหญ่มากครับ แผงเนาะ แต่แผงรุ่นก่อนๆนะดีครับ แผงนี่ผมซื้อให้แกช่วงนั้น แกซื้อเก็บไว้ก่อน ผมซื้อแกแปดแผ่นมั้งนะ แล้วแกไปซื้อหลังๆนี่อีกครับ นี่แหละ แผงรุ่นก่อนๆนะครับส่วนมากมัน สามร้อยกว่าวัตต์หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่มาเดี๋ยวนี้นี่โอ้ หกร้อยกว่าเจ็ดร้อย ปลาเนาะ สวยเลยปลาปลา น้ำนี่ลึกมากเลยครับ แรงบัตรกำลังดีนะ ไหลต่อเนื่องนะครับน้ำ นิ่งๆเนาะอ่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยว ผมจะลองอัดขึ้นข้างบนนะครับ ลองอัดขึ้นข้างบนเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ไปต่อคลิปอีกทีเนาะเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนเพราะว่า มันยาวนะครับถ้าเกิดว่า ขี่รถไปมันก็ไม่ถนัดด้วย คู่ใจครับฟอร์ด อ่ะ ให้ดูบรรยากาศเนาะเดี๋ยว ปิดก่อนปีใหม่นะครับนี่อีกโค้งเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อกันข้างบนครับ สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับต่อเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูปลายน้ำเนาะ <coughs> ก็ใส่แท้งนี่ ลงบ่อ มันเป็นท่อหน้าสองนะครับ สองนิ้วเนาะ เลย สองนิ้วครับเต็มเต็มเลย ได้น้ำเยอะอยู่ตรงนี้ ไม่ออกท่อจับให้ถึงคิวหน่อย เป็นท่อ สองนิ้วเนาะ อ่าเป็นท่อสองนิ้ว ใส่นะครับแล้วก็นี่เขาปล่อยไปรดไอ้ทุเรียนข้างล่างนะครับ สูบใส่นี้ไปรดทุเรียนน้อยเนาะทุเรียนน้อยเขาอยู่ข้างล่าง โอเคเนาะพามาดูปลายน้ำ ช่วงประมาณน่าจะบ่ายสาม น่าจะประมาณนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวไงมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ โอเค ครับสวัสดีครับ